สวัสดีวันเดินทางกลับบ้าน วันนี้กลับบ้านสงกรานต์ครับ สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ ป่าบอนจังหวัดพัทลุงมาจากหาดใหญ่ ระยะทางจากหาดใหญ่ไปถึงบ้านผมก็ประมาณสัก เอ่อสักร้อยกิโลนะครับ ตอนนี้อยู่อำเภอป่าบอน บนถนน เอ่อเพชรเกษม ที่จะมุ่งหน้าเส้นหลักที่จะมุ่งหน้าขึ้นกรุงเทพครับ อันนี้ก็ ถึงป่าบอนแล้ว เดี๋ยวก็อีกสัก ประมาณ เอ่อห้าสิบโล น่าจะได้ ก็จะถึงห้าสิบหกสิบโลประมาณเนี้ยก็จะถึงบ้านผม มีนักท่องเที่ยวมาที่วันนี้วันเขาเดินทางส่วนมากเดินทางกลับบ้านกันมาครับ นี่มีรถเครื่อง เอ่อนักท่องเที่ยวมาเลยไม่รู้ไปเที่ยวไหนกัน ตรงนี้โยแยกห้วยทรายครับ ห้วยทราย ก้าวขวามือนี้ครับไปอำเภอปากยูน โอ้บรรยากาศตอนนี้แดดดีครับ ท้องฟ้า นี่ครับไส้หมาก ขี้เมฆสวยมาก ก็เดินทางกลับบ้านครับสงกรานต์หลายๆคนหยุดงานหลายวัน ก็รับบ้านกันครับ พัทลุงอีกสี่สิบสามโลครับ ถึงอำเภอเมืองพัทลุง จบบรรยากาศวันเดินทาง กลับบ้าน ช่วงสงกรานต์นะครับ รถไม่ค่อยเยอะนะผมว่า คนอาจจะลบบ้านกันก่อนหน้านี้แล้วผมกลับวันสงกรานต์พอดีวันนี้ นี่ครับ รถโล่งครับถนนโล่งรถไม่เยอะแต่ใด ไกลกลับบ้านก็กำลังกลับบ้านก็ ขับรถ ระมัดระวังครับด้วยความปลอดภัย ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ผมก็ขับไม่เร็วครับใจความเร็วไม่ไม่เยอะ ตอนนี้ตึง แม่คลี่ครับ อำเภอตะโหมด ด้านหน้าก็เป็นแยกแม่คลี่ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอกงราได้ ทีนี้ เอ่อไปกงราเนี่ยมีเดียวเยอะน้ำตกเยอะ แล้วก็ จุดชมวิวก็มีหลายที่ นี่ครับ มีป้ายบอกสถานที่เที่ยวเยอะ ถึงแล้วแยกแม่คลี่ อำเภอตะโหมด นี่ครับมีน้ำตกหม่อมจุ้ยจุดชมวิวกรุงราจุดชมวิวควนเลียบ ตะโมดเลี้ยวซ้ายครับพัทลุงนครศรีตรงไป โอ้ นี่ครับแยกแม่คลี่ พัทลุงอีกสามสิบเจ็ดโลครับจากแยกแม่คลี่มา ก็เดินทางกันต่อไปครับ แม่คลี่นี่อำเภอใหญ่กันนะ ผมเห็น คือคือคือใหญ่อะใหญ่ใจได้อะ มีโลตัสด้วยครับนี่มีโลตัส บ้านตุงยาคา เลยแยกแม่คลี่ ตรงนี้เป็นอำเภอบางแก้วครับ อำเภอบางแก้วเดี๋ยวข้างหน้ามีแยก เลี้ยวขวาไปอำเภอบางแก้ว โอ้บรรยากาศแดดดีมากเลยว่ะ ควนนุ่นสี่สิบแปดโลครับ สี่สิบแปดโล บ้านผมเองครับอำเภอควนนุ่น นี่มีป้ายบอกเตี่ยๆเลยวัดเขียนบางแก้วหาดไก่เตาวัดบางแก้วประดุงธรรม เดี๋ยวกว่าตรงนี้ไปบางแก้วครับ นี่ บ้านขวนจงครับ ถนนหมายเลขสี่ เพชรเกษม ห้าร้อยเมตรมีจุดปักรถ น่าจะเป็นปั๊ม น้ำมัน บรรยากาศดีมากเลยโอ้ท้องฟ้าโอ้โห แดดไม่ต้องห่วงเลยเดือนเมษา เอ่อมีปั๊มน้ำมันครับตรงนี้ ปตท โอ้ รถจอดกันเยอะมาก โอเคไปกันต่อครับ อย่างอีก เอ่อ ไม่ตาได้แล้วครับถึงบ้านผม กำลังจะถึงแยกเข้าใจส้นตอนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเข้าใจส้นนะครับ ตรงนี้เป็น โลปันมโนรา นี่ แล้วก็เป็นจุดปักรถได้ด้วยมาถ่ายรูปได้ ด้านหน้า จะเป็นแยกเข้าใจส้นครับเดี๋ยว โอ้ เขาก็ตำตั้ง เป็นระยะระยะครับ ก็ลาดยางไหม ช่วงที่ก็ตำน้นเนี่ยก็จะมีรถสะสมเล็กน้อย เลี้ยวขวาที่แยกไปตำพระ บ่อน้ำร้อนแกงหูเรได้ครับ อำเภอควนนุ่นอีกสามสิบห้ากิโลครับ จากอำเภอควนนุ่นไปบ้านผมอีกประมาณ เจ็ดกิโล น้ำตกไพรวันอุทยานแห่งชาติเขาปูเขายา ตรงนี้มีเซเว่นมีปั๊มบางจาก อำเภอเขาชัยสนเลี้ยวขวา นี่ครับถึงแยกเขาชัยสนแล้ว ตอนนี้ถึง หน้าโนดครับหน้าโนด หน้าโนดนี่ ผมไม่แน่ใจอยู่ติดอำเภออะไร ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีครับ ติดอำเภอเมืองหรือว่าอำเภอเขาชัยสนผมไม่แน่ใจนะ แถวนี้มีร้าน ข้าวแกงเยอะมากสองข้างทางเนี่ย ร้านข้าวแกงเป็นจุดปักรถ ด้านหน้าผมที่เป็นภูเขานะครับตรงนั้นมันจะเป็นคาเฟ่เปิดไหม อยู่บนเขาครับ แล้วก็มีวัดอยู่ข้างบน แต่ร้านข้าวแกงเขาปิดไปครับวันนี้สิบสามเมษายน ก็แต่จะมีบางร้านที่เปิดเนี่ยนะ แต่ส่วนมากปิด นาโนด โนกับ ข้างบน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 เขาตรงนั้น จะมีร้านกาแฟ เจออะไรสักอย่างเนี่ยนาโนดอะไรสักอย่างเนี่ยผมมองไม่ชัด อยู่ข้างบนนะครับ ระหว่างทางก็จะมีจุดบริการครับจุดบริการ ประชาชนช่วงเทศกาล ผมยังอยู่บนถนน เพชรเกษมหมายเลขสี่ครับ มุ่งหน้า อำเภอควนนุน ตอนนี้ยังไม่ถึง อำเภอเออยังไม่ถึงแยก ตาร่ำที่ แยกตาร่ำคือแยกใหญ่เดี๋ยวจะ เลี้ยวขวาเข้าอำเภอเข้าในเมืองตัวเมืองพัทลุง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดตรังครับ โอ้เมฆสวยมากกว่านี้ ท้องฟ้าครับดูละ เมฆสวย ตอนนี้ตึงบ้านตาแก่อำเภอเมืองพัทลุง ยังอีกสิบกิโลเก้าตัวเมืองพัทลุงครับ ตรงนี้เป็นบ้านตาแก่ ทีนี้ก็ใกล้ไอ้นั่นเลยมากนมเค้กครับนมเค้ก เค้กตาแก่ดังมากทีนี้ นี่ครับ ตรงนั้นแหละ ตรงหัวโค้งตรงนี้ครับก็ใกล้เค้กมา เนี่ย ไก่ป้านางนี่ก็ เสือนมเค้กไปฝากคนที่บ้านได้ครับ ถึงตาแก่แล้วครับ ว้า ขับรถจิ้วๆสบายมากกว่านี้ ไม่ต้องรีบไปเลย นนก็ลง รถไม่ได้ยิกติดเยอะ แกตึงแยกตาร่ำเลยอ่ะ ด้านหน้าผมแยกตาร่ำครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปทางเส้น ที่จะไป ทาง ตรังนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปแวะแล่ที่เขาเจียก นี่ครับแยกตาล่ำ จะไปแวะที่เขาเจียก ผมเห็นในเฟซว่ามีสวนดอกไม้อยู่เลย ในในกับป้านต่างนี้แล้วไปแวะเลยสักเดียว แต่ผมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่เลยไหมนะ เขาเจียกอ่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไป เดี๋ยวก็ไปกลับรถ ครับแยกตาลำ ตรงนี้มองเห็นก็ออกตาลู นี่ครับแยกง่ายเลยตรงนี้ตาลำครับ เราจะเลี้ยวซ้าย ไปที่สวนดอกไม้ก็เจียก โอ้ย ทุกคนตอนนี้ผมก้าวมา ต่างที่จะก้าวมาเขาเจียกแล้วครับ นี่มีเสาไฟมโนราด้วยนะครับ โอ้ทางสวยมาก นี่ครับกลางหน้าผมคือเขาเจียกครับโอ้ทางสวยมากก็ทำนะ โอ้ ว่ามีสวนดอกไม้โอ้มีคนอยู่นะมีคนมาอยู่นะ นู่นนู่น มีรถบัสด้วย ตรงนี้ น่าจะเป็นร้านอาหารครับแต่ว่าก็ปิด โอ้ มีรูปกิงกองด้วย นี่ครับ ภูเขาเจียกครับ ภูเขาเจียก โอ้เป็นแหล่งพักผ่อนธรรมชาติดีดีมาก ใจเก้าตรงนี้ครับหนัง ว่า ช่วงเย็นๆน่าจะมาหนังแถวนี้ครับหนัง ชิวๆได้สบายมาก โอ้ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะ นี่ครับ แต่ว่าผม ดอกไม้อาจจะไม่มีอะช่วงนี้ <laughs> เนี่ยครับก็กำลังปลูกอยู่เลยดอกไม้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวติดจอดรถแป๊บนึง นี่ครับถึงแล้วครับเขาเจียก โอ้ตรงนี้จุดใต้รูปน่าจะสวยนี่ถ้าถ้าถ้ามีดอกไม้เยอะกว่านี้ครับสวยเลย ดอกไม้อาจจะบานไม่ตันช่วงนี้ เดี๋ยวลงไปครับ สวยมาก โอ้ โอ้เขามีคนมาเที่ยวเยอะนะ นี่น่าจะเป็น จุดใต้รูปจุดชมวิว อ๋อ ดอกไม้นี่ก็เพิ่งปลูกดอกไอ้นั่นนะตอนตาลตะวัน แต่ว่ายังไม่ออกดอกก็เพิ่งปลูก ทีนี้เขาเจียก ใต้รูปกับไปนี่นะ นี่ครับ เสียดายมาไม่ไม่ไม่ช่วงที่ว่า มีดอกไม้ครับ สวยมากเลยบรรยากาศนู่นละ โอ้มีคนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ อืม โอ้ อืมเขา เจ้าหน้าที่เขารดน้ำต้นไม้ แดดร้อนมากเลยเดี๋ยววะ โอ้บรรยากาศ ซอยนี้เดินได้ไหม นี่นะมีดอกไม้นี่สวยมากเลย ตรงนี้จุดใต้รูปครับเขาเจียกนี่ โอ้บรรยากาศดีมากเลย สวยมากบรรยากาศดูแล้วครับ โอ้เสียดายดอกทานตะวัน เออยังไม่มีดอก นี่ ว้าว อืม บรรยากาศดีมาก นี่ครับ มันจะเป็น ชายเก้าแบบเนี้ยชายเก้าที่ ไม่สูงมากครับแล้วก็มีจุดนั่งปัก สวยมากครับ ว้าว มากเลย นี่ก็ จะมีรถไฟแบบเนี้ย บริการนักท่องเที่ยวน่าจะ เอ่อ ไปเที่ยวรอบเก้านะครับ ก็มีคนมาถ่ายรูปครับ จุดถ่ายรูปตรงเนี้ยเขาเจียก เยอะมาก บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับที่เขาเจียกเดี๋ยวไปกันต่อครับ ตอนนี้ผมออกมาจากเขาเจียกแล้วครับ อยู่บนถนนเส้นที่ ถนนอะไรอะ ที่จะลงไปแยกตาร่ำแล้วก็เข้าในเมืองครับเดี๋ยวผมต้องเลี้ยวซ้ายที่แยกตาร่ำครับเพื่อที่จะไปอำเภอควนนุ่น โอ้บรรยากาศดีนะครับที่เขาเจียก ถ้ามาช่วงเย็นๆนี่น่านั่ง เสียดายมาไม่ตรงช่วงที่เอ่อดอกไม้ที่มีดอกไม้ ถ้ามีดอกไม้นี่สวยมาก ดอกไม้กำลังปลูกอยู่ครับ ดอกทานตะวัน แต่ก็มีคนมาเที่ยวกันอยู่นะ ครับตรงนี้ไป ตรงไปอาแสนสุขลำปั๊ม เลี้ยวซ้ายไปป่าพยอม เดี๋ยวผม เลี้ยวซ้ายที่แยกตาร่ำตานา บรรยากาศครับ โอ้กลุ่มฝนเล็กน้อย นี่มีฝนครับ ขอ ใต้ให้ชมบรรยากาศ <coughs> จากหาดใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใต้จากหาดใหญ่เพิ่งมาใต้ที่ป่าบอนแล้ว ให้ชมบรรยากาศเดินทางช่วงสงกรานต์ก็ไม่ค่อยมีรถมากเท่าใด ก็ส่วนมากก็ กลับบ้านกัน ก่อนหน้านี้แล้ว พัทลุงอีกสามกิโล หาด แสนสุขลำปำสิบกิโล เดี๋ยวสายตรงแยกครับ ตรงนี้เป็นวงเวียนใหญ่ โอ้ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่ มุ่งหน้า ไป อำเภอควนนุ่นครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอเมือง โอ้โห ตอนนี้ตึงแยกภูตองแล้วครับเปลี่ยนเส้นทางก้าวมา ในตัวเมืองเอ่อตัวอำเภอควนนุ่นนะครับ จากนี้ไปเลยน้อยประมาณ กิโล จำไม่ได้เดี๋ยวผมอยู่บน อันนี้ครับถนน สี่ศูนย์หนึ่งแปด เส้น ที่จะเข้าตัวเมืองควนขนุน โอ้มีเด็กเล่นน้ำ โอ้ โห เด็กออกมาเล่นน้ำ แกถึงบ้านแล้ว <laughs> โอ้ ใต้บรรยากาศ เดินทางช่วงสงกรานต์ในแลสี่หนึ่ง แปดเจ็ดครับ ถนน ควนขนุนสามกิโลทะเลน้อยสิบแปดกิโลอำเภอระโนดห้าสิบเอ็ดโลจากตรงนี้ครับ เขตตำบลหนองปอ ก้าวในตัวอำเภอควนนุ่นเลยครับ นี่ครับ รถเยอะอยู่นะ เดี๋ยวแยกข้างหน้าต้องเปลี่ยนเส้นทางครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้าย โอ้รถติด นี่ครับ ตัวเมือง ตัวอำเภอควนนุ่น เลี้ยวซ้ายมาเข้าถนนเล่มตะโนดครับ ตรงไปยาวๆเลยครับ แกถึงบ้านแล้ว ตรงนี้เป็นตลาดครับ โอ้ เราอยู่กันบนถนนแหลมตะโนด บ้านควนนุ่นบ้านในรายครับ โอเคเดินทางกันต่อ แกถึงบ้านแล้วครับ เป็นถนนสองเลนครับ จากตรงนี้ จะถึงบ้านผมยังอีกไม่กิโลแล้วครับ เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วครับมันดูมั่งบรรยากาศ การเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ใต้มาชมกันเป็นเป็นช่วงไม่ได้ใต้ตลอดนะครับ ใกล้เดินทางช่วง สงกรานต์นี้ก็ขับรถระมัดระวังถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ครับเดี๋ยวผมก็ จบคลิปไว้แค่นี้ เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วครับ ฝากไลค์แชร์ติดตาม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ